จะได้กินอาหาร <laughs> เดี๋ยวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกระปุกน้ำที่เราเตรียมไว้ให้น้องๆนะครับเราก็จะเติมนะครับ หัวอาหารแล้วก็เอาน้ำตั้งไว้ให้น้องๆได้กินตลอดนะครับ เวลาที่เรา เข้าป่าขึ้นป่าขึ้นเขานะครับ ช่วยได้เยอะเลยนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ตัวเล็กนี่ หิวขนมจัง
เออ
เอา
เบิดนะ
กินแล้วเอา อืม
หลอดอะไรหลอด อะไรหลอด
<laughs> โยดูเจ้าตัวเล็ก โอ้ได้กินขนมชอบมาก
เอ๊ะเห็นไหมไหนไหน บังกล้องจะฟ้องหรือบังเอา
เอา
บัง เออ เออ อืม เอาเอาอะไร โอ้
เอา จ้ะ
เดี๋ยวกันเลย
ลบลบ
อืม
นะครับก็ นะ เราก็ได้หัวอาหารเล็กๆมาให้น้องๆด้วยนะครับอันนี้แป้งหมาก็ขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดี
อืม
ที่นะครับ
เบิดเลยวะ
เอาแป้งหมามาให้น้องๆ
เอาอีกหลอดหนึ่ง
นะครับ ก็ผ่านบ้านๆก็กลับบ้านหลายวันนะครับไม่ได้ทาแป้งหมาให้น้องๆเดี๋ยวไล่เห็บไล่หมัดให้น้องๆก่อนนะครับเจ้าตัวเล็กนี่ เยอะนะครับเริ่มเยอะแล้วนะครับไม่ได้ทานานแล้วครับเดี๋ยวผ่านบ้านก็จะทา แป้งหมาให้น้องโอ้ยเจ้าตัวเล็กไปเล่นอะไรมาเดี๋ยว
อืม
ดูดูกัด
อืม
มีเห็บนะครับ
อืม
ดู
เรียบร้อย
น้องๆนี่ เห็บเยอะเดี๋ยวทาแป้งก่อน
เออ โอ้ยโฟม
ครับนี้ทาแป้งเลย ชอบเล่นดีนักนี่นี่
เบิดแล้วมั้ง
เมื่อกี้ได้กินขนมแล้ว
อืม
เอา ว้าวตัวเล็ก ทาแป้งทาแป้งอือหือ อือหืออือหือนอนนอนดีๆนอนดีๆ
เพื่อนยังมากนี่วะ เพื่อนยังมากนี่วะนะ
ไม่เคยทาแป้งสักทีแหมมันจะเข้าปากเพี้ย
อืม มันเด็ดไม่กินของเลยเอ้ากินมาสูเอ้า
จะออกหมดนะครับเราทาแป๊บเดียว
อืม
ไม่ถึงสิบนาที โน่โน่
ที่รันชีดแล้ววะ
เห็นไหมคันมันฉีดแล้วฉีดแล้วอันนี้ฉีดตั้งแต่รอบก่อนนะครับแม่หนู
อืม อืม
ดูเอ็มมีเห็บ
โอ้ยได้เห็ดมา
เห็บเยอะครับน้องๆ
อืม
พอผ่านบ้านกลับบ้านไม่ได้ แป้งก็ไม่มีนะครับ แป้งเพิ่งมี เราก็เลยมาทาให้น้องๆหน่อย
ไม่แพนด้า เหมือน เออประกัดด้วย เอาไหม
<laughs> ชอบนะครับดีใจดูมีคนลูบหลังให้
อืม อืม
<laughs> ชอบมากไป
เอาขาเล็กขาน้อย
มามามา
เนี่ย
มามามาเดี๋ยวนั้นมาก่อนเออ มาแล้วมาแล้วจะปุกปุยปุกปุย ยังไม่มีชื่อนะครับถามตัวนี้ เดี๋ยว ทาแป้งให้ก่อน
ข้าวละบน
ยังยัง ชื่นใจนะครับมีคน
อืมคนเล่น
คนลูกคนคำให้นี่คนเล่นด้วย ชอบมากยืนนิ่งเลย <laughs> ไล่เห็บไล่หมัดให้ก่อน
มันกินไหม
นะตามเท้ามีไหม
ขนมกินเล่นมันนะ
งามเท้า
กินเล่น
นี่ตัวเล็กนี่ส่วนมากจะเยอะนะครับเอาเอาเอา
อืม
<laughs> ชอบเล่นเอานอน
อืมกี่ไก่โตเลยอยู่ท้องอ่ะ
หืม
ก็บะแมน
อาหารอาหาร
อาหารอาหาร ก็มี
ดูดูกิเลสไปแล้ว
เออ
มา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 
อืมอืมอืม
นึกว่าเขาหยอกเล่น
อืมเราค่อยหยอก
นะครับ มามาเดี๋ยวกลับมาอีก
อืม
มามามา
อันนี้ตัวหนึ่งค่าเราเหรอ
เนี่ยโอ้ตัวนี้แหละ นึกว่าเขาหยอกนะครับ ไหนได้เขาจะทาแป้งให้นี่โอ้นอนสบายเลย
นาน้อย
<laughs> ท่านี้ชอบมากเออเอาเอาดูทาแป้งให้ก่อน ไหลเห็บ นะครับตามหู ตามศอก ตัวเล็กนี่จะชอบมีนะครับ ตัวเล็กนี่จะเยอะกว่าตัวใหญ่เพราะว่าทำไมนะครับเพราะว่าตัวเล็กยังกินนมอยู่โน่วิ่งไปเลย
มา มามา
นะครับ
มาเร็ว
ตัวเล็กยังกินนม
อ่ะได้น้อยมาอืมเอา มา
จะจับไว้
อืมมา
ตัวเล็กนี่ยังกินนมนะครับ
มามาอืม
ก็เลยมีกลิ่นหอมของนมอยู่นะครับ
อืมอืมอืม
ก็เลยเห็บนี่ชอบนะครับตัวเล็กนี่
อืมอืม มันคือนะ อืม
อ้าว
อืม
ส่วน
อืมต้องฟังหน่อยนะ
ตามขนตามขนเดียวเดียวเดียว
ฟังมาละ
นี่ตายตัวโอ้คุณฟุ้งเลย
อืม
นะครับไม่เป็นไรนะครับแป้งหมาก็ไม่เป็นอันตรายกับน้อง
อ่ะเข้มมา เดี๋ยวนอนนอนก่อน
ในตัวโอ้ยังอีกตัวหนึ่งเลย
เออเดี๋ยวค่อยมาเอานี่เอา
เดี๋ยวตัวนี้ก่อน
เข้มก่อนเอามาเข้มมา ฟังเข้มอืม อืม
พวกนี้เคยทาบ่อยนะครับพานบ้านทาให้เมื่อก่อน ทาให้ทุกตัวนะครับ
อืมเอา
ตามซอกคอตามอะไรแต่ตามเท้าก็ไม่มีนะครับ
โอ้ยห่วยหน่อย นี่ละเราเข้มมา
ส่วนมากจะอยู่ตาม ขนตามตัวมากกว่า
เป็นดา
ไปคูเขาได้นั่นแพนด้านะ
อืมอืม
ไปคูน่องได้นั่น เห็น นะครับแพนด้านี้รักเจ้าของมากเวลาเห็น เราจับตัวอื่นนี่ชอบมา
มา
จะเอาขนมลอยอีก เดี๋ยวขนมไม่กินอีกนะครับ เดี๋ยวยังอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวเล็ก เห็นหน้าไหมแม่
ตัวใหญ่นี่ ตัวอ้วนจริงเว้ยประธาน
<laughs> อันนี้เจ้าทุเรียน
ทุเรียนไปเอ้า
<laughs>
ทุเรียนมั่งนอนเอ้า
ทุเรียนนี้
อืม
ไม่ยากนะครับตาม
ตัวใหญ่เว้ย
พานบ้านๆบ่อย ตัวใหญ่กว่าเพื่อนเลย
โอ้เหงื่องอกตลอดได้มา เนาะเหงื่องอกนะ
อ่านี่เป็นเจ้าทุเรียนนะครับ เจ้าทุเรียนตัวใหญ่
นอนนอนเลยเอามา
เอานอนลงจับขา
ตัดโอ้ย
อึ๊บ ตัวใหญ่มาก
โอ้คือบ่ค่อยมีเหรอ
ไม่ค่อยมีตัวใหญ่ ตัวใหญ่ไม่ค่อยมีเท่าตัวเล็กนะครับ แต่ตัวเล็กนี่ไอ้นี่จะเยอะ ตัวใหญ่นี่เขาดูแลตัวเองได้แล้ว นะ เราทาสองสามรอบแล้ว ตัวใหญ่
มาสีนวลมาสีนวล
ไม่มีแล้ว
มา
ตัวใหญ่ไม่ค่อยมีนะครับ แต่ว่าตัวเล็ก ตัวเล็ก ตัวเล็ก
เอาเนี่ยฮะ
มันมีเยอะคนร่วม
อืม
เอาไหมเอาพน้ำมาไหม
ไปนะเอาเอาบ่มึง
มาจับมันหน่อยค่ะ
เอามาเอามา
ฮะ เออดีดิเอาจับจับไหม
อืม
ตัวเล็กว่ามันจะถืออาหารเอาอาหารเอา <laughs> นี่เห็บหมัดตัวเล็กนี่เยอะนะครับ ส่วนมากนี่ตัวเล็ก
โอ้อ้วน
แล้วเขาหยอกคนได้นี่
แล้วก็เหลือน้ำ
<laughs> ดีใจดีใจ นึกว่าเราเล่นด้วย ดีใจมากๆอ้าวไปเลยลูก
มา กิน
ลูกคุณ
สีนวลเดี๋ยวเดี๋ยว ร้อนนะมึง
มาอีกแล้วหนึ่งตัว ใส่ไปเรื่อยนะครับ
สีนวลสีนวล
วันนี้ก็
โอ้นี่บักเข้ม
เราก็ว่างจากภารกิจนะครับ
ทุเรียนขาดหมดเลยทุเรียน
ก็โชคดีพานบ้านว่างจากภารกิจก็มาดูแลน้องๆนะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆนะครับ ที่ส่งแป้งมาให้เอา นอนลงนอนลง
ทุเรียนทุเรียนนะ
ทาก็อยู่ได้หลายวันนะครับแต่ตัวใหญ่ไม่ค่อยมีแล้วไป
ไปหน้ามา เออมา หน้า
มากินมาเจ้าได้เลยมากิน
มันอยากเราเห็นมัน
นี่นี่
นะ
บัวลอย
นอนนี่
ฮะ เออไปฝึกได้ไปได้เบิดแหละ
ฝึกได้อีก
มาคุณเอาไปฝึกบนนี้ ฝึกได้ ฝึกนะฝึกไหน มาคุณบอกมา
ฝึกมาอ๋อ
อันนี้มาแล้ว จะบัวลอยบัวลอย
อืม
แต่เจ้ายาวนี่จับยากหน่อย
อืมยาว
นะครับ ตัวยาวนี่ไอ้เจ้ายาวนี่ไม่ให้จับนะครับ เวลาเราจะทาแป้งนี่พวกนี้นี่เราให้บ่อยทาบ่อยนี่นอนสบายเลยชอบชอบมากบัวลอยนี่ เพราะว่าเราทาตั้งแต่เล็กๆชินแล้วรู้รู้
อืม
รู้งานแล้ว
มา สีแดงมาสีนวลมาสีแดงมา มาแดงหน่อยมา มา มา
ทาให้หมดนะครับตามซอกหูซอกอะไร
เดี๋ยว
เห็นปะ
เอายัง
แล้วก็ดูทั่วหมดนะครับตามเท้าตามอะไรดู นะครับแต่ไม่ค่อยมีนะครับตามเท้าตัวใหญ่นี่
อ่ะมาเปลี่ยนกันมาตัวนี้มา อีแดงหน่อยนี่มา แม่ของเด็กๆนี่มา แม่ของหกยอดกุมารนี่มาเนี่ยเนาะ
อืม
ลูกตัวบอกเอาลูกมันได้สีขึ้นมัน
ไปทีนี้ลุก
เอาทาง
มา ไม่หนูเข้ามา ขนมจ้ะ
เดี๋ยว
นี่ดิเอาไม่หนูไม่หนู
เดี๋ยว
เอาลงลงลงนะครับพอน้องๆดิน
ดวง
แต่ที่บอกว่าเขา
ธรรมดา
ไม่จับไม่ได้นะครับสองดูไป
ลูกเราขูด
เรียกตัวไหน หนูกินน้ำ
บอกอีนี่เลย
ตัวไหนอีก
อ้าว
ให้จ่าเอาเอาขนมไปล่อนะครับถ้าไม่เอาขนมล่อไม่ได้จับยาก
ได้ มา มา
<laughs> เยอะ นะครับมาเล่นเต็มเลย
มา ได้ มามา มาเร็ว
ให้จ่าตัวดังนะบอก
อืมตัวดัง
เออ มันอันนี้
นะ อืม เห็นได้นะ
อ้าวมาแล้วตัวนี้เจ้าแพนด้า ยังยังไม่ได้ ที่ว่าได้อยู่เดี๋ยวเขาดู
โดนเลย หมดแล้ว
อันนี้ แพนด้าแพนด้า สุดหล่อ จับงำ
กระโดด
หายท้องขึ้น มีอะไรมาจากไม่มีเนาะ
ไม่ค่อยมีมีอยู่
ที่ไงพวกเขาอยู่อยู่โบราณ
ไม่มีว่าให้จับ
อืมที่ไหนจับเนี่ยก็มูเด้อ ดังๆ
อืม
ไป
ไป
เรียบร้อย
เรียบร้อย จบคลิป
วันนี้พรานบ้านก็นะครับได้สองงานเลยก็ฉีดยานะครับกับจ่าชาติทหารพรานนะครับก็ฉีดยา ให้น้องๆนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้มีลูกนะครับ เพราะว่าเยอะเกินนะครับ แล้วก็ได้แป้งหมาก็ใส่แป้งให้น้องๆด้วยนะครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยวเราค่อยไปใส่ฝั่งนู้นอีกนะครับ ตัวไหนที่ ไม่เห็นนะครับ จับไม่ได้น้องๆก็ไปเล่นนะครับ ไปเล่นที่อื่น เรียกหาก็ไม่เจอนะครับ เดี๋ยวเพราะว่าเหมือน นะครับ ตัว นะครับ ตัวขาวของพรานบ้านๆนะครับ หรือว่าซาร่านั่นแหละครับนะหรือว่าบัวลอยบัวบานนะครับ ก็ พอฉีดยาเสร็จวิ่งหนีเลยนะครับ ว่าจะจับทาแป้งก็ไม่ให้ทานะครับ ไม่รู้วิ่งไปไหน ก็เดี๋ยวค่อยวันหลังนะครับ เพราะว่าน้องตามนะครับ ตามพันบ้านๆตลอดนะครับ เวลาเข้าป่าหรือว่าเดินไปลาดตระวงลาดตระเวนนะครับ เราก็ พกพาไปได้นะครับเนี่ยแป้งหมานะครับ จับได้เดี๋ยวก็เอาใส่ให้น้องๆอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าตัวใหญ่ไม่ค่อยมีนะครับส่วนมากมีแต่ตัวเล็กนะครับ ตัวเล็กนี่จะเยอะจะเยอะกว่าตัวใหญ่นะครับ ถ้าเราใส่นะครับ ไม่ถึงสิบนาทีนะครับ ออกหมดนะครับแล้วเราก็ค่อยไปล้างมือทำความสะอาดนะครับ ร่างกาย ก็ ไม่เป็นไรนะครับ ก็ถือว่า แป้งหมานี้คุณภาพดีนะครับ ใช้ได้นะครับ ใส่ก็ไม่มีนะครับ วันสองวันหายหมดนะครับแต่เราเข้ามาดูนี่วันสองวันจะไม่มีเลยนะครับ ใหม่ๆนี่ก็อาจจะ คันนิดนึง เพราะว่าเห็บหมัดมัน กระเด็นออกนะครับ ออกจากตัวของน้องๆนะครับ ก็โอเคมามานี่มาแล้ว เอา กินไหม โอ้โห เจ้าสองขาไม่หิว เอาไม่กินให้เพื่อนกินเด้ เอา โอ้ฝั่งนี้เบื่อ เบื่ออาหารกินเยอะเกินนะครับ สงสัยไอ้สิงห์เอาให้กินบ่อยนะครับ ไม่หิวเลยเห็นไหม เดี๋ยววันนี้
อืม ไม่ทำอะไรหรอก อืม ทาแป้งให้
แป้งให้ กลัวนะครับ เพราะว่าเราไม่ค่อยได้จับน้องๆ
โซนนี้ไม่ค่อยได้จับนะ
อืม
หัวไม่ดีวันนี้ ข่าวดีอะไรล่ะไม่พูดมาเลย
เป็นตัว
อืม
ทำไมเองเองไปซื้อทองให้เขาเหรออู้น่ารักจัง
ชอบแอบไปนอน
เอ้า
กลัวกลัว
เห็นว่าข่าวดิ
โอเค
ทำไมอ่ะ เขาทำไมอ่ะ
เสียใจ
เขาน่ารักจะตายเลย
มีเห็บด้วยนะครับแล้วเราก็แกะเอาใส่
ว่าเขาน่ารักจะตายเลย
แกะแล้วก็เอาแป้งโรยๆนะครับ
ทีนี้เราเราจับได้ได้แล้ว
ข่าวดีเหรอ
เดี๋ยวก็ให้คุ้นเนี่ยทีนี้เนาะ
อืมถ้าเราจับได้ขนาดนี้แล้วก็คุ้นนะครับน้องๆแต่ว่าตัวอื่นตัวใหญ่เลยจับยาก ผมจับไม่ได้นะครับ ไอ ชุดแม่แดงชุดนี่นะครับจับไม่ได้เพราะตัวใหญ่แล้วเราไม่เคยจับตั้งแต่เล็กๆถ้าตัวไหนเราจับเล็กๆจับได้สบาย เดี๋ยวทีนี้นอนสบายเลยอ้าวเรียบร้อย
เสร็จแล้วไป
เป็นไง
ตามขาก็ไม่มีนะครับ ตามง่ามขาไม่มีหรอก
เป็นไง
ไอ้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 ตรงนี้ไปหน่อยไอ้เป็นแผลเป็นแผลนี่นี่นี่
โดโด้สบายดีนะ
โอ้
เห็นไหม
โอ้เป็นแผลโอ้
เป็นน้องสาวเองเหรอ
เป็นถ้าตรงไหนเป็นแผลเราก็ใส่เลยนะครับใส่ยาเลยหายนะครับช่วยได้นะครับแป้งแป้งหมานี่ก็ช่วยได้นะครับรักษาแผลให้น้องๆด้วย
จำได้แต่ว่าทำไมวันนี้
อ้าวป้า
ให้ขนมกินอันหนึ่ง
ไม่ใช่
ออกไปแล้ว
ไม่ว่าน้อง
เดี๋ยว มาแล้ว เจ้าเป๋ นะครับดู อันโน้นเป็นที่วางถาดน้ำดู อันนี้จะมึนจังมากินนะครับน้องๆก็ได้กินตลอดนะครับ ถาดน้ำถาดอาหาร เราก็มี นะครับอาหารไว้ ให้น้องๆนะครับเพื่อนๆเรา ครับใครที่อยู่ในกองร้อยก็ได้เอาอาหารให้น้องๆนะครับ เดี๋ยววันนี้พรานบ้านก็จะเอา นะครับแป้งหมามาทาให้น้องๆสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ผมผ่านบ้านๆนะครับเป็นวันที่สอง ห่วงเพื่อนนะครับเจ้าสองขา สองขาจอมซ่า วันนี้นะครับพรานบ้านๆกับ นะครับ
กับเจียวหวานเจี๊ยบครับ
วันนี้เราก็จะมานะครับทาแป้งหมาให้น้องๆเพราะว่ากลับไปนานดูคัน ตัวไหนเห็บเห็บเยอะเราจะสังเกตได้ง่ายนะครับน้องจะคันนะครับเขาจะเกาเขาจะเกาตัวเขานะครับถ้าตัวไหนมีเห็บเยอะคันอันนี้ เจ้า นะครับ มึนจัง <laughs> อันนี้หรือว่าเจ้าดำหัวสะพานนะครับก็คันเหมือนกันเดี๋ยวจะทาแป้งหมาให้วันนี้นะครับ ก็เมื่อวานเราก็ไปทาให้เรียบร้อยนะครับฝั่งนู้น เราก็ทาฝั่งนู้นเสร็จนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาให้ฝั่งนี้ อันนี้ เจ้า ซอกคราว นี่ ตัวอ้วนใหญ่เลยนะครับน่ารักน่ารักหลายตัวเดี๋ยววันนี้เอาตัวไหนก่อนมีเขาก็มาแล้วนะครับ ไอ้สิงห์หอนาวันไม่อยู่วันนี้ นะครับผ่านบ้านๆก็เลยจะมาทาแป้งให้น้องหน่อยนะครับไล่เห็บไล่หมัดให้น้องๆเหรอ มาเต็มนะครับ เราก็มีนี่ นะครับ เอามาล่อก่อนนะครับล่อเพื่อให้จับได้ง่ายๆสบายๆนะครับน้องไม่ต้องวิ่งไปไหนนะมาถึงก็จับได้เลยนะครับเรามีขนม นะครับให้กิน กินขนมไปด้วยนะครับทาแป้งไปด้วยมีความสุขนะครับน้องๆ เนี่ยนะครับเอรอบที่สองของการทาวันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยังเดี๋ยว
อ่ะอาจจะได้ก่อนมา จับมาเลย เอาพี่โปกันก็ได้ เอาเจ้าโบเจ้าโบ
โบ้วะ
อืม เดี๋ยว แกะอีกก่อนนะครับดีมากๆนะครับแป้งนี้นะครับถือว่าดี ดีมากๆเพราะว่าไล่เห็บไล่หมัดก็ได้ น้องๆที่เป็นแผล นะครับเป็นแผลเล็กๆเป็นแผลเล็กๆนะครับแผลไม่ใหญ่ ก็ทาได้นะครับเนี่ย
เอามีขาวก่อนเลย
ใส่แผลใส่อะไร
ง่ายเนาะ
นะครับนี่สมมุติว่าเป็นแผลเล็กอย่างนี้ แมงวันก็จะไม่จับนะครับไม่ตอมถ้าเราเอาแป้งทาหายนะครับ แมงวันที่เป็นไข่เป็นหนอนเป็นอะไรนะครับที่เป็นบาดเป็นแผลนี่ใส่ได้เลยนะครับผ่านมาบ้านก็เคยลองแล้วนะครับเพราะว่า
ปล่อยกระทาแป้ง
มันมีนะครับช่วงติดสัตว์นะครับที่หมาเป็นแผลเพราะว่า ติดสัตว์นะครับก็น้องๆก็กัดกันประมาณนี้ก็เป็นแผลนะครับเป็นแผลผ่านบ้านก็เลยเอาทานะครับเอาแป้งหมาทากันได้นะครับ แล้วก็หนอนพวกหนอนพวกเห็บนี้หายหมดนะครับแผลก็หายเร็วนะครับน้องๆถ้าเราทาบ่อยๆนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่ส่งนะครับแป้งหมามาให้น้องๆเราก็ นะครับทาเป็นประจำนะครับพาบ้านๆนี่จะพกไปตลอดนะครับเวลาเข้าป่าขึ้นป่าขึ้นเขานี่เราก็โรยโรยโรยรอบๆตรงที่เรานอนก็ได้นะครับ ที่พักมดก็จะไม่เข้ามานะครับ เดี๋ยววันนี้ทาให้เลยนี่สีขาวนะครับ มาแล้วตัวใหญ่อ่ะ ไปเลย
ขาวแล้วเนาะ
มีขาวก่อนก็ได้
แป้ง
พวกเห็ดพวกอะไรนี้ก็ไม่มีนะครับจะมาจะมา มาแกะเข้ามา มามีเขา
ไป
ไม่พอมัน เขา เร็วๆไม่พอมันจับเอาตัวจับโลดนี่เลย
พอให้จับแล้วมัน
ตัวมา
หลักก่อน
สงสัยโดนแผล มา เจ้าชกกราว <laughs> ไม่ค่อยมี ตัวเท่านี้ไม่ค่อยมีครับ เอานอนลงนอนลง
นอนเลยบอก
อืมจับนอนง่ายของเดี๋ยว เอาอู้ตัวอ้วนนะครับ กินหัวหารเยอะตัวนี้ อืมไม่ค่อยมี
มึงเห็นหนา
มันอ้วนเกิน กินเยอะโอเค นี่เรียบร้อยนะครับ
ทาง่ายเนาะไอ้เนาะ
อืมหาง่ายถ้าตัวไหนนิ่งๆนะครับน้องเคยทาน เนาะผู้กัดเขา ผู้ฟัดไปทีนี้
มาเลยมา ตัวสลัดมามา
อืมตัวนี้นะ
เขาเป่งเลยนะเป่งเลยนะ
กวนแต่เขา นี่พวกนี้แก๊งโจรสลัดไม่รู้ไปเล่นไหนนี่เห็บเยอะ ตัวนี้เห็บเยอะ ทาไปเลยครับทาเสร็จทำตัวพอผ่านบ้านนี่ทาบ่อยไม่เป็นไรนะครับ ทาให้บ่อยไม่ค่อยมีนะครับตามเล็บเท้าตามอะไรก็ไม่ค่อยมีนะครับตามหูก็ไม่มี หมดนะนอนลง ทาแค่นี้ก็ออกหมดนะครับ ไม่ต้องยาก ส่วนมากใต้คอนะครับจะเยอะ แล้วก็ตามง่ามขา เดี๋ยวทานี้ ทาได้วันหนึ่งนะครับพรุ่งนี้มาดูนี่หายหมดไม่มี นะครับถ้าเราทาบ่อยๆยิ่งดี นะเราก็ทาแป้งให้น้องนะครับก็แป้งเพิ่งหมดนะครับพานบ้านก็กลับบ้านก็เลยไม่ได้ทาให้น้องๆวันนี้ก็ได้โอกาสดีนะครับมาเดินมาเอาจมูกมาไป
โบมานี่
โดะทีนี้
โบโบมานี่ไป
เนี่ย ได้ทาให้นอนสบายเลยไม่อยากลุกเลยครับเพื่อนๆ ชอบมาก
โอ้โอ้อืมอืม
ชอบมากนะครับ เนี่ยเนี่ยมาแล้วเห็นตัวนี้อะไรได้นี่ คู่กัด
แป๊ดแป๊ด
คู่กัด เห็นไม่ได้นะครับกับเจ้าโบ้นี่ เอาตัวนี้กันอะไรมาเออเอามา
เอาก่อนเลยเนาะ อ่ะ
ไปลุก
มานี่
เอาลุกลุกก่อน
สลัดลูกเด้อ
เออเดี๋ยวสลัดลูกก่อนเดี๋ยวเอา ให้เจ้าเป๋ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปไหน จะกินอย่างเดียวนะ น้อง แล้วยังไงไปเออ หาไปให้แต่น้องไม่มีนะครับ โอเค จำไงต่อวะ
โบมานี่ โบฮะ
โอ้มีปีแตกมูหลักไปครับ
โบมานี่
อืมใส่ในหางเลย
มามานี่ มานี่ นะอ่า นี่โบโบครับ อืมอืม
อ่าจะโบจะโบ
ตัดแป้งก่อน
นี่จะโบเยอะเลย
เยอะเลยเนาะอะไรนะ
เยอะเยอะตัวนี้
นั่งลงอืม อืม
คุ้นอยู่แล้วตัวนี้นะครับไปเข้าป่าขึ้นป่าขึ้นเขาก็ตามตลอด ไม่ยอมห่างเลย จับหูอยู่หรอ
ที่ไอ้นี่ หลายด้วยนี่โบโบ
ตัวนี้เยอะสุดนะครับตามเข้าป่า
โอ้ย
เดี๋ยวให้
อืมโอ้ยอย่าใส่อย่าใส่ของพี่ไอ้
อืมอืม
นี่อะไร ทาแป้งก่อนมันอยู่เยอะทาโบโบเนี่ย
มีเห็บด้วย ตัวใหญ่ นะนอนนอน
ไอ้ไอ้นี่นี่นะ
ตรงคอนี่สำคัญเลยนะครับตรงคอกับขานี่ มันชอบมาแอบนะครับ หมัดนี่ แต่เห็บไม่ค่อยมี มาช่วงนี้เห็บไม่ค่อยมีมีแต่หมัด
อืม สบายไหม
สบายเลยชอบอืออ้วนขนาดกินข้าวเยอะกินอาหารเยอะนะครับ น้องๆ อ่ะเห็นไหมเพื่อนๆ พอเห็น เราทาแป้งหน่อยหายหมดน้องๆแต่ถ้าให้กินขนมนี่ชอบวิ่งมาเต็ม แต่ถ้าทาแป้งนี่มันจะวิ่งหนีหน่อย
ดูดูดู
ดูเห็บเห็บวิ่ง
เมาเนาะ
เมาเมา ดู เราทาปุ๊บนี่เห็บวิ่งเลยนะครับวิ่งกระจายเลย เพราะเมาโดนนะครับแป้งหมาของเรา ดีมากๆนะครับ เห็นไหมวิ่งกระจายเลย ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวทาแป้งเสร็จนะครับพาบ้านก็ไปอาบน้ำซักผ้าด้วย
บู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 กินตับมันเลยกินตับมันเลย
ไป พลิกไป พลิกไปพลิกไป ใส่ให้ทั่วใส่ให้ทั่ว เป็นยังไง
เจ๋เนาะ
แต่ตัวสลับนี่ก็จับมาทาได้แป๊บเดียววิ่งเลยนะครับ สงสัยเคยทาบ่อยกลัว
สงสัยเมาเมาแป้ง
อืมเอาแป้งไม่ลุกเลยเห็นไหม
บูบู
นอนสบายนะครับไปทาแป้งให้นวดให้ดู เห็บขึ้นมาเต็มเลยไปไปฉีดออก
ไปเลยวันนี้เล่นเลย
ลุก เดี๋ยวทาแป๊บเดียวนี่เห็บขึ้นมาเห็นไหม ไปเดี๋ยวก็หลุดหมดนะครับเวลาเราทาให้ เดี๋ยวจะมาทาอีกเจ้าปี เดี๋ยวเมื่อกี้ อ๋อไม่ค่อยมีนะครับ ตัวปีก็ไม่ค่อยมีนะครับเอาใส่หางใส่หางก่อน
หาหางวะ อืม
หางขึ้นไป ไปแค่คือมึงมัน
ไม่ใช่คุณเสด็จ
บอเอาเอาเอานอนลงเอามันตั้งยืนขึ้นนั่นแหละ
ที่ปะ
เออ ตามหางจะเยอะเดี๋ยวใส่ตามหางก่อนเอาไปโอเคเรียบร้อย วิ่งเลย ใครบอกวิ่งนี้นะครับก็สลับสับเปลี่ยนนะครับดูแลน้องๆวันนี้ผ่านบ้านก็ว่างนะครับว่างจากภารกิจหลังจากที่ปฏิบัติภารกิจเสร็จ อ่ะเราก็มาดูแลน้องๆแทนนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆของเรากลับไปพักผ่อนนะครับสลับสับเปลี่ยนกันไม่เป็นพิษนะครับ อันนี้ทาแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับน้อง เลียโดนก็ไม่เป็นไร แรงดีนะครับก็ถือว่าไม่ไม่เป็นพิษต่อน้องๆนะครับพานบ้านทาบ่อย ตัวอยู่ก็ทาได้หลายตัวอยู่นะครับเพราะว่าน้องๆเราไม่เคยจับนะครับพอเห็นเราจับสองสามตัววิ่งหนีหมดกลัว กลัวแป้งเมื่อกี้มากิน ตอนกินขนมมันเต็มเลยนะครับแต่พอเราทาแป้งนี่หายหมดไม่รู้วิ่งไปไหนนะครับก็ไม่เป็นไร นะก็ เดี๋ยวเราก็ยังเหลืออยู่นะครับแป้งยังเหลืออยู่ เหลือว่างๆนะครับพันบ้านเดี๋ยวค่อยมาทาให้อีกนะครับน้องๆก็อยู่นะครับตัวนี้ไม่ได้ทาวันนี้พรุ่งนี้เราก็มานะครับทาให้น้องๆได้ ก็ ขอบคุณนะครับพี่ๆน้องๆที่เข้ามาติดตามรับชมในช่องของพรานบ้านๆนะครับ แล้วก็ ช่องแจ๋วหวานเจี๊ยบนะครับ ก็วันนี้ได้น้องชายนะครับแจ๋วหวานเจี๊ยบมา
มาช่วยครับ
มาช่วยนะครับ
เพิ่งกลับมาจากเข้าเวรนายนะ
อืมเพิ่งจากปฏิบัติภารกิจนะครับ วันนี้น้องชายผมก็ไปปฏิบัติภารกิจก็เพิ่งกลับมานะครับ ก็พรานบ้านๆก็ดูแลนะครับน้องๆแทน นะครับ ส่วนตัวไหนที่จับไม่ได้ก็วันหลังนะครับเดี๋ยวค่อยทานะครับ แป้งอย่างดีนะครับ ก็ทาให้น้องๆนะครับ ก็เดี๋ยว นะครับ ตัวไหนที่จับไม่ได้ก็วันหลังนะครับทาให้ได้แน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ในช่องของพรานบ้านนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้แค่นี้ครับผมเดี๋ยวเจอกันครับผมสวัสดีครับ